นักท่องเที่ยวเยอะเลย น้ำตกบัวตอง อ่ะ นี่ป้ายเป็นบอกเจ้า อ่านทีละบรรทัดเลย น้ำตกบัวตองชั้นที่1น้ำตกบัวตองชั้นที่2น้ำตกบัวตองชั้นที่3น้ำตกบัวตองชั้นที่4ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไป อันนี้นี่ด้านบน อันนี้คือบันไดลงไปเจ้า ว้าว เรายังมาลงไปเตี้ยเดี๋ยว ทำใจก่อน ถ่ายข้างบนกันเนาะ ถ่ายข้างบนแป๊บหนึ่ง ตามนั้นเลย อันตั้งเพเป็นน้ำพุเจ็ดสี นี่ป้ายน้ำพุเจ็ดสีอยู่ตรงนี้เจ้า วันนี้ไปน้ำพุเจ็ดสี นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย แต่ก่อนที่เราจะลงไปโซนมันนี้เดี๋ยวถ่ายข้างบนก่อน ถ่ายข้างบนก่อน แล้วข้างบนต้องทอนกัน นี่เป็นปีนจากตั้งลุ่มขึ้นมาตั้งบน ขออนุญาตถ่ายคลิปนะเจ้า <laughs> ขออนุญาต ขออนุญาต เป็นปีนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเจ้า
ไปเดินป่าก่อน
อันนี้น้ำตกชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งอยู่ตังบนเนี่ย น้ำตกชั้นที่หนึ่ง ว้าวนักท่องเที่ยวเยอะเลย พี่เจ้ามันมาลื่นแล้วเจ้า
อ๋อสบายค่ะแบบนี้
มามื่นเลยเนาะ อันนี้นักท่องเที่ยวมันบอกเลยเจ้าว่ามันบ่มื่นสามารถเดินตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนได้เลยเจ้า
ไม่ยอมตก
เดี๋ยวถ่ายข้างบนเยอะๆก่อน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ว้าวตรงนี้ก็สวย น้ำตกเล็กๆ มีน้องๆเล่นน้ำอยู่ นี่
มันต้องลงไปข้างล่าง
เจ้า มหัศจรรย์การเกิดทูฟ้า ถ่ายไว้ก่อนเนาะ ว้าวนักท่องเที่ยวไปมาแอวกันเยอะเลยเจ้า มีชาวต่างประเทศชาวไทยเจ้า งามเจ้า บรรยากาศสวยงาม โอ้ เดินไปรอบๆ ไม่มีทางเดินให้ตัวเจ้า เปิ้นจะมีเดี๋ยว ทางนี้ มาดูป้าย ตะกี้ป้าย เจ็ดมหัศจรรย์ มหัศจรรย์การเกิดทูฟ้า อันนี้ แผนที่อุทยานน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสี กำลังมาค่ะ ผีเสื้อในอุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสี อันนี้ป้าย สัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสี โอ้หลายอย่างเลย นี่สัตว์ นี่ก็เหมือนกัน โอเค เดินเดินมันจะมีทางเดินให้เจ้า เดินไปน้ำพุเจ็ดสี อันนี้มันจะเป็นป้ายบอกเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็คือที่เราเดินมาตะกี้เจ้า แล้วก็น้ำพุเจ็ดสีตรงขึ้นไป เข้าไปพอน้ำพุเจ็ดสีกันก่อนเจ้า หวังว่าคงจะมีคนอยู่ข้างบนด้วยไป